สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ <laughs> ฤกษ์งามยามดีครับวันนี้ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาส่งมอบรถคุณพ่อบุญมานะครับ อยู่บ้านน้ำอ้อมตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาตรฐาน <laughs> คุณพ่อเพิ่นเป็นลูกค้าเก่านะครับ เพิ่นมีเพิ่นออกคันที่สองเนี่ยนี่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ เพิ่นกำลังเซ็นสัญญาอยู่พุ่น แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ ผ่าน สองสองห้า E Pro เป็นจังไดไถลึกยังแกนโลกนะครับนี่ตัว E Heavy ราคาจะแพงกว่านี้พันหนึ่งนะครับ ตัวใส่แขนกลางมันจะงอมาคือของหาสิบแรง แล้วก็คัดถ่ายมันจะเวทมันจะหลายกว่านะครับนี่ก่อนเวทจะเป็นสองก่อนนะครับ ตัว E Heavy นะครับ ตัวนี้ตัว E Pro นะครับ ไทยดีคือกันนะครับ ไถลึกยังแกนโลกคือกัน มาตรฐานคือเก่านะครับ อันนี้คุณพ่อเพิ่นดาวอยู่ใส่เงินเจ้าของอยู่แสนหกนะครับ ตกสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับบวกเงินซอยดาวเข้าไปอีกสามหมื่นห้าเป็นแสนเก้าห้านะครับ <laughs> หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับและใส่เงินเจ้าของอยู่แสนหกนะครับ งวดเจ็ดปีนะครับเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบห้าบาทเจ็ดหกเก้าสามห้านะครับงวดย่อยเดือนละสองพันนะครับมาตรฐานครับ <laughs> ข้าวปุ้นก็มีพอแล้ววะนะครับ งาม สีสมก็รวมกันหน่อยกับประมาณเก้าหมื่นครับเจ็ดหมื่นบวกสองหมื่นสองพอเป็นขายมันสามสิบสี่สิบไร่ <laughs> นะครับ โปรเพิ่นใส่โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับงวดใหญ่งวดแรกพอเราเริ่มใส่อยู่วันที่ เดี๋ยวเบิ่งอีกทีครับวันที่บ่ฮู้วันที่เท่าใดวันที่ห้าหรือวันที่สิบห้าหรือวันที่ยี่สิบห้านะครับ มกราหกเจ็ดนะครับ งวดใหญ่ก็เริ่มเอ้ยงวดงวดใหญ่ก็จ่ายอยู่ธันวานะครับหกเจ็ดคือกันธันวาคมหกเจ็ดนะครับ แถมทองอีกมูลค่าห้าพันบาทสำหรับโปรเดือนนี้นะครับ ผู้ใดซื้อรถย่ำนี่ก็บ่ต้องใส่ค่างวดนะครับ <laughs> เอาไปจอดซื้อไปจอดเอาโปรมันนะครับ เดือนหน้านี่บ่รู้ว่าเขาจะแถมยังมีทองแถมบ่นะครับ เพราะว่าเดือนนี้มีแถมทองนะครับ <laughs> ผู้ใดอยากได้ทองซื้อรถนะครับ เดือนนี้ <laughs> ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าครับ ทุกทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นอ่าใส่เขาเงื่อนไขนี่ได้เบิดนะครับ ลูกค้าที่ปลูกมันสำปะหลังก็เก็บบิลมันสำปะหลังไว้นะครับ เอามาลดดอกเบี้ยได้อีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือลูกค้าเก่าอยาก turn อยากเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับก็ turn ได้นะครับ add ไลน์เซลกาถ่ายรูปรถรูปเล่มอุปกรณ์ส่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้ <laughs> นะครับ หกสิบสองก็ใส่เงินดาวเริ่มต้นอยู่เก้าหมื่นห้านะครับ แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ ฟรีดาว แอล สามสิบสอง ฟรีดาวนะครับ บี สองหนึ่ง บี สองสี่ บี สองเจ็ด ก็ฟรีดาวนะครับ <laughs> จัดให้ได้ทุกรูปแบบนะครับ พวก เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด นี่ใส่อยู่หมื่นเจ็ดนะครับ สี่เก้าใส่อยู่หมื่นหนึ่งนะครับ เงินรับรถ แถมทองคือกันเบิดซุ่มนั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาจังคอยพอกันใหม่นะครับ วันที่ยี่สิบหกของคุณพ่อทองทวีนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว limited สีลิโอสี limited สี metallic นะครับ โอ้ยเบาพิษ อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับพ่อเพิ่นเทิร์น แอล สี่ หามาเทิร์นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจังค่อยพอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ